บรรยากาศอีสานบ้านนา บ้านเฮาพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังมีลมพัดว่อยว่อยอยู่นะครับ ยามมื้อเช้าก็หนาวยามดึกมากก็หนาว อีกจักน้อยก็เข้าหน้าแล้งแล้วก็ถือว่าหน้าแล้งแล้วพี่น้องคันบ่ไปแล้วเลย กำลังสิแวะไปเล่นน้ำยายนางครับ เลย มา พ้อหม่องนี้ทางไปบ้านยายนะครับเห็นมันงามดีเป็นธรรมชาติดีเลยไทยพี่น้องเบิ่งซื้อดอกเดี๋ยวไปเล่นน้ำยายนางก่อน พี่น้องครับพอดีแวะ
อืม
มา เล่นน้ำยาย
ใช่ละน้อง
<laughs> แวะมาเล่นน้ำยายบัดนี้เพิ่นบอกว่า งูเขียวอยู่ในห้องพะนะ
อืม
งูเขียวอยู่ในห้องนี่ครับ ว่าหัน หลานสาวไปไล่ออกมาอยู่
ได้ไร ไปแต่เราเดินบ่ออก
งูเขียวพุ่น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 
โอ้ยคนตัวใหญ่ใหญ่น้อง
งูเขียว มันมันงูเขียวหางใหม่ดอกมันงูเขียวหางใหม่ดอกเออไล่ไล่ออกไป
น้องออกว่าไปน้อง
อืม
เอาไม้เกี่ยงมาแล้วย่านไร แป้งลุกขึ้นก็ได้แป้ง
น้องแป้ง มาไล่เออแม่
เอาไม้เงี้ยๆหันมาอาจารย์เจ้าให้ลาไม่ย้ายสั้นแล้วหันไม่เจ้า
เออ พี่พี่พี่
ตัดม่านแหม
เอาไม้มาแล้ว ไล่ออกไปไล่ออกไปเอาไม้มาไม้มาตาสีไล่ออกแล้ว
แก้วมาสิแก้วเขาว่ามาเลย
ไหนไม่มา
เอาไม่เงี้ยๆคนเจ้าอยู่หันเห็นว่าเออนั่นละ
เอออยู่ใต้โซฟาไหมลูกอยู่ใต้โซฟาไหม
อันนี้ ใช่ละ
เออ
เขาจะไล่ออกจากอยู่บ่
ฮะ
บังหัน ดึงมันแล่นลอยๆอยู่
เออ
ไปใส่แล้ว
เออจะได้มาบังกับว่ามันแกง
อยู่ในหันละอยู่ในหันละโอ้ยมันสี มันอยู่ใต้พี่ไหมลูกใต้
ดึงแกเพราะว่าออกมาไม่ต้องเห็นน้องไปแก้ดู
ใต้โซฟาเห็นไหม
ข้างล่างคุณบอก
เออเออเออนั่น
อะไรเยอะละ
เห็นปะ
ใส่คู่นี่
ฮะ <laughs> อยู่หันละ
มันเขาได้ไง
ต้องต้องต้องไปปิดประตูอีกน้องน้องปิดประตูไว้ก่อน
นี่ประตูไว้เลย
น้อง เออปิดปิดประตูไว้ก่อนให้มันออกข้างนอก
ผ่านได้ไปว่างเอาไปห้อง
เออ
เออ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 
บ่เหรอ
ไปปิดประตูออกก่อนลูก
เอายังไปว่าง
ปิดประตูกัน
เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มมาพาไปห้องกัน
อืมปิดประตูไว้ก่อนมันอยู่ในโซฟานี่ล่ะ
เอ้ยเสียง
<laughs> แมวกับอะไร จะไปเห็ดเขา
แม่บอกกล้าเลย
อืม ไม่ ยายผู้เชี่ยวชาญด้านงูไหม
บ้า
<laughs> งูเขียวซื่อๆหรอกพี่น้องงูเขียวแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นงูเขียวหางใหม่ดอกมันเป็นงูเขียวธรรมดานี่ล่ะมั้งเขาเจ้าเอิ้นงูเขียวยังดอก
งูหยังกะย่านเบิดแต่ว่างูอะ โอ้ยมันอะไรที่อาจารย์คม
โอ้เขาเขาไปหาน้องแป้งบ่
เดี๋ยวว่า อันมันมันธรรมดาดีพัดแต่บ่มีแห้งมันนี่ขาสองโตแล้ว
ไม่ มาแม่ยาย
อ๋อนี่นี่นี่
นั่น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 
ว้าย
เย้เย้เขาเข่าเด้อเขาเข่าอีกเด้อ
ตัวใหญ่แต่ว่า
โอ้ยเขาไปอีกแล้วอะไรออกไปออกให้
ไปแล้วไปแล้ว
ออกไปพูดไล่แมงแมวแมว โอ้ยพูดออกไปแล้วออกไปแล้ว
ทางบ้านเราใช่ไหม
เออ พูดเขาไปใต้โซฟาลูก
ไปชาวบ้านเฮาอยู่
เออเขาไปใต้โซฟา
แต่มันเดินอยู่หั่นล่ะ
อายุหันละ
มันบ่บ่
เออ มันบ่มันบ่มีผิดดอก
อันนี้เก้
งูมีผิดบ่แลนเร็วย้ายนี่งูเขียวธรรมดาหันงูเขียวหางใหม่หนีไกลเด้อ
นี่
เออ
อ๋อนี่คู่เขียวธรรมดา
ว่าสิให้ย้ายจับงูเขียวพี่น้องเบิ่ง
แล้วสิจับได้แต่เห็นก็ย่านหลายย่านหลายนี่
ไอ้ ต้นบักม่วง ยาย ต้นบักม่วงที่เอ็นอยู่บ้านอยู่บ้านลุงศักดิ์แม่น้องที่บ้านไอ้ไอ้ลุงกูว่ะลุงอู่คือหยังก่อน
บ้านกู
ลุงอู่
มันเป็นหยัง
มันเชื่อมติดกัน
ที่
มันเชื่อมติดกันแบบคล้ายๆว่าบ่มีหม่องตัวชี้ไปเบิ่งว่าไปเบิ่งว่าไปเบิ่งเขา
เออ
มันแบบแปลกเลยล่ะ
บ่
สิให้ย้ายผู้ใดนั่นไปไปรูปเอาแป้งแก็บเอารูปเอาเด็กแก็บมืออยู่
ว่าไปเอาได้ไปไปเอาจังก็ใครพญานาคแล้วมา
บ่ท่านไปเอา อันนี้มันมันสิเชื่อมติดกันเลยมัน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 จูกันแหม
ประหลาด
ต้นงาม่วง
ลาไป
เอออืมงาม่วงอืม
มา กินแล้วเนาะ
อืมอืมอืมงาม่วง
เบิ่งก่อยเบิ่งจะข้าวขึ้นมาไป
เดี๋ยวสิพายเบิ่งเดี๋ยวพายเบิ่งสิพายย้ายเบิ่งครับพี่น้อง งูเขียวว่าหันพี่น้อง อาจสิน้ำโชคน้ำลาภมาให้ยายก็ได้ อันนี้คือบ้านเลขที่ของยายนางครับ นางพัด
สี่สิบเก้า
พรหมพิทักษ์นะครับ บ้านเลขที่สี่เก้า เบิ่งคลิปนี้ใส่วิจารณญาณในการชมเด้อ
แม่น
เดี๋ยวสิพายายไปเบิ่งนั่น
เชื่อแล้วเด้อสี่
เออเออ
สี่
เออ
อาจารย์นัดดีเพิ่นก็บอกสี่เก้างวด
เออ เออ ไปสิพาไปเบิ่งว่าที่นี่สิพาไปเบิ่งกกกกไม่แปลกประหลาดไปเออเอา
ตรงกันเลยกับบ้านเลขที่บ้าน
อืม
ขอให้มีเก้า
มาหอดบ้านลุงอูหรือว่าลุงศักดิ์เหรอพี่น้องพายายมาเบิ่ง ต้นมะม่วงแปลกประหลาดเห็นแล้วมั้ยยาย
เห็นแล้ว
เออนั่นละ
เออ
ผมก็เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นกัน แทนที่มันสิจูกัน
แล้วเป็นงาไปเลยเสียมหากัน
เออเที่ยมหากันมื้อนั้นมื้อนั้นบอกลุงอูลุงศักดิ์รูปเอาแป้งรูปอยู่
เออ
เออต้องหาคนมาเป่าสักสักเค <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้ายายนะถึงมาเป่าพี่น้อง เออ เอาคลิปนี้เสียไปสักนี่ล่ะอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อผู้มักซื้อหวยยาย เลข บ้านเลขที่ยายคือสี่เก้า
เก้าทับหนึ่ง
ทับหนึ่งนะพี่น้องสี่เก้าทับหนึ่ง
เออบายบา
<laughs> ไปเอามันหมานมันหมาน
ย
โอ้ยเนาะงูเขียว
งูเขียวล่ะมาพางูเขียวมาเนี่ยตัวง่ายหลาย
ว่าสิให้ยายจับงูเขียวให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ยญาติหลายแล้วล้มหน้าล้มหลังอยู่
นั่นละเวลาไปไห้ไปนาไปทงไห้ทงนาคนเดียวห้าเกิดไปพ่องูเห่างูจงอางเห็นจังได
แล้วนี่เหรอ ญาติแม่
<laughs> เอาผมสิกลับก่อนยาย
ว่าค่ะค่ะจ้า
มื้อหน้าสิแวะไปกินข้าวน้ำ
จ้า
อ่าบาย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 ไปแล้วน้องบายบาย
บ๊ายบาย
อ่า